การนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนาเพื่อส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครูสู่การพัฒนาสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของโรงเรียนวัดท่าสุเจริญศิลป์จัดทำโดยนางสาวรัชดาพิมพ์นพพันโชติผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าสุเจริญศิลป์ การนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา Vaccine Model Plus วัตถุประสงค์การวิจัย 1. เพื่อศึกษาองค์ประกอบและแนวทางการนิเทศภายใน 2. เพื่อพัฒนาการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนาเพื่อส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครูสู่การพัฒนาสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของโรงเรียนวัดท่าสุเจริญศิลป์ 3. เพื่อประเมินการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนาเพื่อส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครูสู่การพัฒนาสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของโรงเรียนวัดท่าสุเจริญศิลป์ วิธีการดำเนินการวิจัยแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนประกอบด้วย ตอนที่ 1 การศึกษาองค์ประกอบและแนวทางการนิเทศภายใน ตอนที่ 2 การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา ตอนที่ 3 การทดลองใช้รูปแบบการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา ตอนที่ 4 การประเมินรูปแบบการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา การดำเนินการรูปแบบการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา Vaccine Model Plus เริ่มต้นด้วยการศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการ ศึกษาทฤษฎีการนิเทศภายในและการบริหารสถานศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM ศึกษานโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต1และศึกษานโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลังจากนั้นดำเนินการ ขั้นตอนที่ 1 การวางแผนกำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมายการนิเทศภายในร่วมกัน ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย วัตถุประสงค์ แต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำโครงการการนิเทศภายใน โดยร่วมกันวางแผนศึกษาแนวคิด รูปแบบ วิธีการการนิเทศภายใน กำหนดระยะเวลา และปฏิทินการนิเทศภายใน ขั้นตอนที่ 2 การสร้างความเข้าใจและการออกแบบการนิเทศภายใน ผู้อำนวยการโรงเรียนประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการนิเทศภายในได้แก่ กระบวนการในการเยี่ยมชั้นเรียนการให้คำปรึกษาแนะนำ เชิญผู้มีความรู้ความสามารถมาให้คำแนะนำให้ความรู้กับคณะครูในเรื่องการนิเทศภายใน การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย และร่วมกันออกแบบเครื่องมือที่ใช้ในการนิเทศภายใน ขั้นตอนที่ 3 การปฏิบัติการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา การเตรียมการก่อนการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา พิจารณาเลือกผู้นิเทศโดยกำหนดผู้นิเทศจำนวน2 คน คนที่ 1 คือผู้อำนวยการโรงเรียน และคนที่ 2 คือผู้รับการนิเทศเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกผู้นิเทศด้วยตนเอง โดยพิจารณาจากบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญแต่ละรายวิชา มีบุคลิกที่แสดงถึงกัลยาณมิตรและสามารถแนะนำชี้แนะแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนรูปแบบต่างๆได้อย่างเหมาะสม การดำเนินการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา ผู้รับการนิเทศจัดการเรียน การสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการการจัดการเรียน การสอน
รูปแบบ Active Learning App Coding
ผู้รับการนิเทศนำสื่อเกมสื่อออนไลน์มาประกอบการจัดการเรียน การสอน สนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ การคิดวิเคราะห์วางแผนแก้ปัญหา นำเสนอผลงาน ประเมินผลงานของตนเองและเพื่อน ผู้นิเทศสังเกตการจัดการเรียน การสอน ทั้งชั่วโมงของผู้รับการนิเทศ หรือดูจากคลิปวิดีโอการจัดการเรียน การสอน สังเกตสอบถามการร่วมทำกิจกรรมของนักเรียน สังเกตผลงานของนักเรียน ประเมินผล บันทึกผลการประเมิน ข้อเสนอแนะจุดเด่นนวัตกรรม ลงในแบบนิเทศภายใน การดำเนินการให้คำชี้แนะ ดำเนินการการวิพากษ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การนิเทศภายในร่วมกัน ให้กำลังใจครูผู้รับการนิเทศ เสนอแนะแนวทางแก้ไขหรือการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ในลักษณะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน การสะท้อนผล ดำเนินการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PZ ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศร่วมกันทบทวนและสรุปประเด็นจากผลการนิเทศ วิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน นำข้อมูลที่ได้มาร่วมกันเสนอแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป ขั้นตอนที่ 4 การพัฒนานวัตกรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรม การจัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน คณะครูผู้รับการนิเทศนำข้อเสนอแนะจากการนิเทศมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนเช่น ปรับปรุงการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม กระบวนการจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผล เป็นต้น ขั้นตอนที่ 5 การสร้างเครือข่าย สนับสนุนให้ครูเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อบรมสัมมนาร่วมกับศึกษานิเทศอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์และองค์กรต่างๆ และนำผลงานนวัตกรรมเผยแพร่ในโอกาสต่างๆ นอกจากนี้โรงเรียนมีการจัดทำช่องทางการเผยแพร่คลิปการจัดการเรียนการสอนของคุณครูผลงานของนักเรียนผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ Facebook โรงเรียนวัดท่าสุด เจริญศิลป์ YouTube โรงเรียนวัดท่าสุด เจริญศิลป์ จัดทำเว็บไซต์สำหรับเผยแพร่ผลงานของนักเรียนครูผู้อำนวยการโรงเรียนและผลงานของโรงเรียนผ่านนวัตกรรม 3E ของโรงเรียน ขั้นตอนที่ 6 การประเมินผลการนิเทศภายใน ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศร่วมกัน ประเมินผลการนิเทศทุกครั้งโดยใช้แบบประเมินการจัดการเรียนรู้ของครูและประเมินความพึงพอใจของครูที่มีต่อ การนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา สรุปปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างการนิเทศภายใน และนำเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ และทุกภาคเรียนมีการประเมินสมรรถนะครูประเมินสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนและประเมินทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน ประชากรกลุ่มตัวอย่างซึ่งได้มาโดยการเลือกแบบเฉพาะเจาะจงจำนวน 130 คนประกอบด้วยครูโรงเรียนวัดท่าซุด เจริญศิลป์จำนวน 16 คนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 114 คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยได้แก่แบบสังเคราะห์เอกสารแบบสอบถามแบบประเมินความพึงพอใจ สถิติได้แก่ค่าร้อยและค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและค่า IOC ผลการวิจัยพบว่า ผลการประเมินการจัดการเรียนรู้ของครูได้แก่พฤติกรรมการจัดการเรียนการสอนของครู และพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ผลการประเมินสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครูภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ผลการประเมินสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนก่อนและหลังการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนาภาพรวมสูงขึ้น ผลการประเมินทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียนก่อนและหลังการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนาภาพรวมสูงขึ้น ผลการประเมินความพึงพอใจของครูที่มีต่อการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนาภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด จากการดำเนินการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนาเพื่อส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครูสู่การพัฒนาสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของโรงเรียนวัดท่าซุด เจริญศิลป์ส่งผลให้เกิดผลการดำเนินการดังนี้ ผลงานของนักเรียนผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 โรงเรียนวัดท่าซุด เจริญศิลป์เข้าแข่งขัน 10 รายการผลการแข่งขันชนะเลิศ 5 รายการ 9 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 รายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์คะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ ผลงานของครู ระดับชาติ รางวัลคุรุสดุดีประจำปี 2567 รางวัลผลงานดีเด่นด้าน Coding Achievement Award ครั้งที่ 3 รางวัลระดับเหรียญทองแดง PISA Gamification Teacher Award ระดับเขตตรวจราชการที่ 18 คุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตตรวจราชการที่ 18 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 รองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับคุณภาพยอดเยี่ยมการคัดเลือกผลงานนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้านการจัดการเรียนรู้ รางวัลระดับยอดเยี่ยมผลงานนวัตกรรมเป็นเลิศ Best Practice การนำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ปีการศึกษา 2567 รางวัลระดับดีมากและดีผลงานนวัตกรรมเป็นเลิศ Best Practice การนำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ปีการศึกษา 2567 รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับยอดเยี่ยมกิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทยประเภทครูผู้สอนการแข่งขันทักษะภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทย แห่งชาติปีการศึกษา 2567 รางวัลผู้มีวิธีการปฏิบัติที่ดีด้านการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่ส่งเสริมสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ประจำปีการศึกษา 2567 รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ประเภทครูผู้สอนปีการศึกษา 2567 ผลงานของสถานศึกษา ระดับชาติ โรงเรียนวัดท่าซุด เจริญศิลป์ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยระดับปฐมวัยรอบที่ 3 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2571 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเด่นด้านการบริหารจัดการการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น 1 โรงเรียน 1 พื้นที่ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นประเภทโรงเรียนขนาดกลางปีการศึกษา 2567 สถานศึกษาดีเด่นด้าน Coding Achievement Award ครั้งที่ 3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาปีการศึกษา 2567
ขอบคุณค่ะ